สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สี่เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะแล้วก็มีรัฐบาลไทยพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ แนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์วัดป่าพระอาจารย์วัดป่านะคะ เขามาเป็นหกศูนย์ศูนย์หกนะคะแล้วก็สามตัวของพระอาจารย์เนี่ยเกือบเขาสามตัวโตดนะคะ พระอาจารย์เราให้สามตัวมาหาหกหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอ่ามีลาวพัฒนานะคะ จากพระอาจารย์วัดป่านะคะ แล้วก็มีรัฐบาลไทยพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ จากอาจารย์สารคามค่ะ ซึ่งอาจารย์เราโทรมาหาแอดงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะ แอดก็เลยได้นำปัจจัยที่ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้อ่าพระอาจารย์วัดป่านะคะ ร่วมเพิ่นโอนมาสองเทื่อนะคะ รวมทั้งเบิดแปดร้อยเก้าบาทนะคะก็ได้นำเข้าไปให้พระอาจารย์วัดป่าพร้อมสำหรับมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็แนวทางของอาจารย์สารคามลาวพัฒนานะคะ ในคลิปนี้แนวทางสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่าเจริญพร
ค่ะมื้อนี้มาติดตามลาวพัฒนาแล้วก็อัน เอฟ ซี ผู้เก่าเพิ่นก็โอนเงินมาให้พระอาจารย์ข้าน้อยก็เลยเอามาให้มื้อนี้ค่ะ
อืม
แปดร้อยเก้าบาทค่ะ
ใจดีใจดีเนี่ยค่ะ ตามผู้เดียว
เพิ่นว่าเพิ่นไปหาซื้อกาแฟอยู่นะคะเพิ่นเพิ่นบ่ได้หยุดงานเพิ่นว่าสิซื้อเอาฝากกาแฟมาให้พระอาจารย์ค่ะ
กาแฟมาฝากพระอาจารย์จี
อืม
เพิ่นโอนมาสองมื้อ
ลดน้ำหนักแล้วเมื่อยบ่ค่ะพระอาจารย์
หมอ
แปดร้อยเก้าบาทด้วยค่ะพระอาจารย์ค่ะนี่ก็เลยมาถามลาวพัฒนาด้วยค่ะพระอาจารย์
ลาวพัฒนาเด่นหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดี๋ยวนะคะกำลังเขียนเดือนหนึ่งค่ะ
โอ้
เดือนหนึ่งค่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดค่ะ
สามตัวมีอะไรมัน
สามตัวมีบ่คะ
บ่เฮ็ดบ่ได้เลย
โอ้สามตัวงวดมื้อนึงเกือบเข้าสามตัวโต้นนะคะพระอาจารย์
เออมันเก็บเขานี้มันเฮ็ดบ่ได้เลยเฮ็ดบ่ได้เลย
เฮ็ดบ่ได้เลยบ่คะอ๋อค่ะ
อ่าเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ วันนี้พระอาจารย์เน้น
เน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งเจ็ด ค่ะ อืม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด วันนี้พระอาจารย์เราเน้นหนึ่งเจ็ดนะคะ วันนี้อันอันรัฐบาลไทยมื้อใดคะพระอาจารย์
รัฐบาลไทย เอา แต่ว่าเฮ็ดแล้วเอาเอามื้อนี้เอาพร้อมกันบ่
เอาพร้อมกัน
อ่า
พร้อมกันก็ได้ค่ะพระอาจารย์
เออ
เอาแต่ว่างวดมื้อนึงนี่ผู้นี่ล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็กลับหัวสี่หกว่าเป็นสี่เก้าเพิ่นก็ได้อ่า
จังว่างวดมื้อนึงมันเต้นมันมักสี่คักแม่นมื้อสุดท้ายแม่
<laughs> ค่ะ
มักสี่คัก
ค่ะ
อันนี้ลองเอาไอ้ยังมาเอาอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เอาไปก่อนอ่า
ค่ะ รัฐบาลไทยได้ตัวใดคะพระอาจารย์
สองแปดกับสองเก้า
สองแปดกับสองเก้า ค่ะ
นั่งเอาคือเก่าล่ะแบบเก่าล่ะมันขึ้นมาสองแปดกับสองเก้า
อืมค่ะค่ะ
ว่า คิดว่าเด่นสอง
เด่นสองนะคะ
เออเด่นสอง
ค่ะ อืม ไกลๆมือคือเก่าล่ะค่ะหน่อยกับสิมาอีกถามอันรัฐบาลไทย
เออเออ
อันงวดมื้อนึงหันขาหน่อย บ่ทันขาหน่อยว่าสิมาถามให้เพิ่นอยู่เพิ่นขาหน่อยบ่ทันมือประกาศผล ขาหน่อยเลยบ่ทันก็เลยบ่ได้มานะคะพระอาจารย์ อ๋อมีสำเนียงเนาะค่ะพระอาจารย์
เออมีซ้ำเนี่ย
จ้าจ้าพระอาจารย์สำบายดีเนาะค่ะพระอาจารย์
เออสำบายดีอยู่
<laughs> ค่ะพระอาจารย์ ขอบคุณพระอาจารย์นะคะ
เออ
ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
แต่แม่นเขามากก็แต่แม่นเขามากก็เด่นสี่คือเก่าหั่นล่ะ
เออค่ะ
เขาบอกสี่หกสี่เจ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
เออค่ะ
มาคะ
เออ
เอองวดนั้นเนาะ
เออ
อืมค่ะค่ะแต่ว่าผู้นี้โอ้ยเพิ่นเพิ่นซื้อน้ำพระอาจารย์จนเพิ่นรู้แล้วแล้วเพิ่นก็เลยไปกลับหัวสี่หกเป็นสี่เก้าเพิ่นก็เลยได้อยู่เพิ่นก็ดีใจอยู่ค่ะ เอาละค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าในคลิปนี้ มีแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะ ทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มีแนวทางอ่าลาวพัฒนานะคะจากอาจารย์สารคามค่ะซึ่งอาจารย์สารคามมาวางแนวทางงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเข้ามาเบิ่งของพระอาจารย์วัดป่าก่อนนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานี่อาจารย์พระอาจารย์แล้วก็เข้า หกศูนย์นะคะเขาตัวกลับหกศูนย์แล้วก็สามตัวนี่เกือบแม่นเขาสามตัวโต๊ดพระอาจารย์เราให้สามตัวห้า หกหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอางวดนี้นะคะแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะลาวพัฒนางวดนี้พระอาจารย์เราเด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งค่ะพี่น้องคะแนวทางมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดพระอาจารย์เน้นให้อยู่ที่หนึ่งเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหนึ่งเจ็ดนะคะลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแนวทางอ่าลาวพัฒนานะคะจากอาจารย์สารคามค่ะซึ่งอาจารย์เล่ากะมาวางแนวทาง วันนี้เป็นงวดแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะลาวพัฒนานะคะ งวดนี้แนวทางของของอาจารย์ค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะเด่นหนึ่งกับสามนะคะพี่น้องคะเด่นหนึ่งกับสามแนวทางมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าค่ะสามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะอาจารย์สารคามเล่าเน้นอยู่ที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้ากับสามเจ็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเน้นสามคู่ในมื้อนี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องอาจารย์มาวางแนวทางงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาแนวทางของอ่าพระอาจารย์วัดป่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทย งวดนี้เด่นสองค่ะพี่น้องเด่นสองนะคะแนวทางมีสองคู่ค่ะมีสองแปดกับสองเก้านะคะพี่น้องคะสองแปด สองเก้า งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยของพระอาจารย์วัดป่าเล่าให้สี่หกกับสี่เจ็ด สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้โอนเงินโอนปัจจัยมาให้พระอาจารย์นี่แหละพี่น้องเราซื้อ เราซื้อสี่หกเราเราไปซื้อสี่เก้าเก้าสี่พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะงวดนี้นะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ สิบหกกันยายนนะคะพระอาจารย์วัดป่าเด่นสองนะคะสองแปดกับสองเก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์สารคามด้วยนะคะเอาเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ